สวัสดีครับมื้อนี้เฮาสิมา แนะนำการเฮ็ดไดปั่นไฟน้อยนะครับไดปั่นไฟน้อยหรือว่า ไดชาร์จไฟเคลื่อนที่นะครับไปชาร์จอยู่ไสก็ได้นะครับถ้าแบตเตอรี่เฮาหรือว่าเฮาไปชาร์จเข้าแบตเตอรี่นี่ครับนี่นี่แบตเตอรี่นี่ครับ แล้วเฮาก็ไปซื้อ อินเวอร์เตอร์มาแปลงเป็นสองร้อยยี่สิบนะครับใส่กับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเฮานะครับสองร้อยยี่สิบได้เลยนะครับสำหรับนี่ครับไดปั่นไฟเดี๋ยวทีนี้ยังจังไหนสิครับนี่ครับ นี่เฮาสมมุติว่าตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดหรือว่าเป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับเฮากะนี่ครับ ตัวนี้เป็นไฟไฟมาจาก ไฟมาจากไอ้แบตเตอรี่นะครับเออใช่ไฟไฟมาจากไดชาร์จนะครับเพื่อที่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับ เพื่อที่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับ ไฟมาจากไดชาร์จนะครับ อันส่วนอันนี้ก็มาจากสาย สายไฟสวิตช์นะครับนี่เสียบเข้าไปนี่นะครับ ส่วนนี้เป็นเป็นสายหลอดนะครับ สายหลอดที่ว่ามันขึ้นหน้าปัดที่รูปแบตเตอรี่เฮานะครับว่ามันชาร์จหรือบ่ชาร์จนะครับ ถ้ามันดับมันก็ชาร์จนะครับถ้ามันติดกับกับบ่ชาร์จนะครับวันนี้เฮาก็เอาสายนี้เข้า กับเข้าไดนาโมนะครับไดไดชาร์จนี่ครับเอาขั้วขั้วบวกมันนะครับ วันนี้เฮาก็สิมี เกวัดนะครับแอมนะครับแอมเส้นหนึ่งเฮาก็ที่เข้าขั้วบวกไว้นะครับขั้วบวกของแบตเตอรี่นี่ครับ ขั้วบวกเส้นหนึ่งเฮาก็ที่มาเข้านี่คือกันนะครับนี่ เข้าปึ๊บเข้านี่นะครับวันนี้ก็เอาน็อตขันนะครับตอบกัน ตอบให้ครับ หลังจากเข้าใส่สายไปนะครับนี่ครับสาย สายหนึ่งก็เป็นสายสวิตช์เข้าสวิตช์สตาร์ทนะครับแต่เป็นรถนะครับตามนี้ครับ สายหนึ่งก็ ผ่านผ่านโวลต์ผ่านแอมป์นะครับมาเข้าสายบวกนะครับ ส่วนสายดินก็เข้ากับตัวถังไดนะครับมาเข้าหัวแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เข้าที่เปิดก่อนเข้าที่สตาร์ทรถเข้าจะเปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ปุ๊บมาแล้วครับ ครับไฟมันก็ติดนะครับนี่ไฟไฟชาร์จที่โชว์หน้าหน้าปัดที่เป็นรูปของแบตเตอรี่นะครับบัดนี้เข้าที่สตาร์ทเครื่องยนต์นี่ครับเพื่อที่ให้ไดตัวนี้มันชาร์จ ครับพอมันชาร์จตัวนี้ที่ดับเลยครับ ดับเกก็สิขึ้นว่ามันชาร์จจากแอมป์เด้อครับเด้อเดี๋ยวถ้าเบิ้งเบิ้งแถวนี้เด้อครับเด้อเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องแป๊บนึง เบิ้งนะครับว่าหลอดมันสิดับป่ะครับเวลามันชาร์จครับ มันดับแล้วครับติดแล้วครับ บัดนี้เฮาสิพิสูจน์ว่ามันมันชาร์จแท้บ่เนาะครับ เฮาสิมี มีปัดน้ำฝนนะครับนี่ ปัดน้ำฝนนะครับ ปัดน้ำฝนรถปัดน้ำฝนรถยนต์นะครับ ครับเขาก็ถอดออกนะครับ ตัวนี้เขาขวดหนึ่ง ครับที่เกี่ยวกับแบตเตอรี่แล้วครับแบตเตอรี่ที่ไม่ได้ใส่แล้วนะครับ แบตเตอรี่ที่ไม่ได้ใส่แล้วนะครับเพราะว่า มันชาร์จแล้ว ชาร์จแล้วครับ นี่คือ นี่คือของรถยนต์นะครับนี่นี่ตัวที่ชาร์จมาแล้วนะครับ นี่ครับ ว่าติดลบนะครับใส่ได้นะครับว่าติดลบนะครับบัดนี้เฮาสิลองเฮาสิลองนี่นะครับ เฮาสิลองมันมอเตอร์ ดี ซี นะครับมอเตอร์ ดี ซี เป็นมอเตอร์ของไอ เครื่องออกกำลังกายนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์ ดี ซี แปดสิบสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์นะครับเฮาเฮาสิลองเบิ่งว่ามันสิหมุนบ่ครับ ครับหมุนนะครับนี่เป็นไดปั่นไฟนะครับ ครับ เป็นไดปั่นไฟเอาไดชาร์จมาเห็ดนะครับถ้าเฮาชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วมันติดตัดเองนะครับ นี่จะใส่กับ ดี ซี นะครับยังหมุนนะครับนี่ ดี ซี ยังหมุนเลยครับนี่ ครับหมุนเร็วนะครับ ครับนี่ครับ คือการเฮาเฮ็ดไดปั่นไฟแบบ พื้นบ้านเฮาครับใส่ใส่ได้เลยครับนี่ ครับเดี๋ยวผมติด ดับเครื่องก่อนนะครับเด้อ นะครับถ้าเขาดับเครื่องไฟมันก็สิโชว์นะครับนั่นไฟดับเครื่องมันไฟไฟไฟแบตเตอรี่ก็สิโชว์ปกตินะครับ ครับเนี่ยครับ ครับนี่ไดปั่นไฟ แบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับเอาไดชาร์จมาเฮ็ดไดชาร์จเฮ็ดนี่ถ้ามันเต็มแล้วมันก็สิ ติดตัดเองนะอัตโนมัติของมันนะครับเต็มแบตชาร์จแบตเต็มแล้วมันก็สิตัดเองนะครับเราก็สามารถเฮ็ดไดปั่นปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่เพื่อเอามาใส่ในครัวเรือนเฮาเนาะครับซื้ออินเวอร์เตอร์มาตัวหนึ่งก็มาเสียบนะครับกับแปลงเป็นสองร้อยยี่สิบใส่ได้นะครับ นี่ไดชาร์จนะครับ ต่อไปเฮาก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเบิ่งนำกันเด้อผู้ใดอยากเฮ็ดก็เบิ่งนำกันครับ สำหรับเครื่องเฮาก็ซ่อมเอาเองนะครับ พยายามนะครับพยายามฝึกเพราะว่าเฮาต้องเรียนรู้ไปแล้วก็เพื่อที่เฮาที่ได้ไปอยู่พอเพียงอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮานะครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮาก็สิมีไฟใช้ที่บ่ได้ซื้อที่บ่ได้เสียค่าไฟหลายเนาะครับเนาะท่านถึกอกถึกใจคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับเหลือตนมนต์แสนแก่นสอนในเด้อนักร้องสู่ชีวิตครับผมสวัสดีครับ